โอ้ยสุดยอดอ่ะ นี่ เนี่ยนะ โอ้โหไม่ค่อยได้ถ่ายเลยช่วงนี้ นี่ สุดยอดอ่ะเน็ก <laughs> สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ
John Wick
John Wick John Wick เอาแว่นหน่อยไหม สุดยอดอ่ะ ใส่ไว้นะใส่ไว้ไม่ต้องถอด ของเพลงอย่างเนาะ
ทรงยังแบด
ทรงยังแบดเลยเหรอ
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวรอเจ้าภาพมากินครับผม เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับ ซี่โครงย่าง น้ำมันหอยกับซอสมะเขือเทศครับผม แล้วก็มีกระหล่ำต้มด้วย กินด้วยกันครับ อันนี้ใส่ เนี่ยจับไว้ให้ อันนี้จับไว้ให้
มันสิร้อนบ่
ไม่ ต้มไก่ มือสั่นใช่ไหม แล้วมันก็เอามาพวกนี้ก็ได้
จะตักใส่หม้อแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ โอ้โหเป็นไงแล้ว ไงเดือดฉ่าเลยไหม โอ้โห นี่แหละกำลังแทะ <laughs> ต้องเรียกว่าแทะเนาะ พอยัง เดี๋ยวเอาน้ำลง
อันนี้ หลายคน
เอาถ้วยแบ่งไปแล้วใช่ไหม
ตักทีเดียวนะ
ไม่เดี๋ยวมาเติมบ้างก็ได้ตา เขือเทศโปะๆไป เดี๋ยวผักโรยโรยหน้าไปหน่อยพอละเดี๋ยวน้ำ
น้ำอีก
น้ำเนาะ โอเค เอาพริกป่นโรยหน่อยไหมโรยหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยเผ็ดพอดีแล้วใช่ปะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน
เดี๋ยว พอละ
เดี๋ยวน้ำไปหน่อย เดี๋ยวมีผักชีโรยอีกหน่อยนึงเมื่อกี้ใส่ให้มันหอม พร้อมเสิร์ฟจ้า ต้มแซ่บซุปเปอร์ โดยเชฟทอง แห่งพระเจน <laughs> ได้พร้อม
เย้ อันนี้ เสิร์ฟพร้อมกับซี่โครงหมูย่าง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อย
แซ่บ
แซ
นัว่
บมาก
เดือดกำลังเดือดเลย แล้วสองคนนี้ยังไงครับเนี่ย โอ้ เอาชิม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  ชิมหน่อยชิมหน่อย
อืม โอ้มันใหญ่เกิน
ไง
ละมุนครับ
ละมุน
อืม ละลายในปากอ่ะ โอเค
ลงไปข้างล่าง
มันใหญ่ใช่ล่ะ
นี่ไงนี่ฉีกอยู่เนี่ย นี่ก็ย่างหมูให้พวกเขากินกันครับ
อืมอร่อย
นานๆมาทีนี่ เป็นไงเป็นไง
อร่อย
อร่อย
ใช่
ยกโป๊กยกโป๊ก ขานุ่มเป็นไง
สุดยอดครับ
สุดยอดยกโป๊ก
กินเสร็จเดี๋ยวไปเล่นดัมมี่ต่อนะกันน็อก
กันนอกด้วย <laughs> นี่เป็นไง ยกโป๊ก
อร่อย
อร่อย
เฮ้ย
โอ้โหคิดว่าจะเอาชิ้นนั้นให้หลงดีใจ
โอ้โหมีอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่ดีใจไงว่าเธอเอาชิ้นนี้ให้เขา อื
อ้าว
มไม่ค่อยจะเหนียวเลย
แหม อร่อยจัดอะ
เหล็กหลุด
ระวังเหล็กหลุดนะ เยอะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว ไม่เหนียวเลยคือ
อร่อยไหม อร่อยไหมสรุปมา
อร่อย
แซ่บ
ไม่เหนียวเลย เหนียวมาก
เหนียวมือ
เนอ เหนียวมือ
ข้าวเนี่ยมันข้าวเดี๋ยวข้าวเดียวเบิร์ด
อืม ยังขาวอยู่
<laughs> เดี๋ยวข้าวเดียวเบิร์ด อาจารย์ ว่าไงครับอาจารย์ลีโอน่า อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย แก้วสวยนะเราอ่ะ นี่นี่
อะไร อ่า
อาปากอาปากอาปาก หลานป้อนอ่ะ
อ่า
นั่นนะ
เนี่ยช่ำ
ลืมบอกให้กินกับผักต้มผักต้มอร่อย ครับ อร่อยจัดไม่มีที่กินแล้วไม่มีที่นั่งกินแล้วเนี่ย
จะเป็นปอบนะ น่าเห็นไหมหนูหนีร้องอยู่นะ นี่
โอเคครับผม
อ่ะถือ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม
ถอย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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ
ถอยนะ
ถอยนะ
คลิปนี้ผมเป็น
ตัวใหญ่
มือกล้องให้ครับผม โอเคครับผม โอเคนะ นะครับ
เดี๋ยวรอได้เปิดประตูได้ก่อน
โอ้โหดูโอนะครับเนี่ย ไหนดู ใครรอกัน <laughs> เจ๋งเลยสุดยอดอ่ะ